ประคองมาไว้
ท่านผู้ชมที่เคารพรักขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพระเอกน้องนุกฤษฎาบารมี
ชมฉากสวยๆงามๆครับอัศวลีลา จากพระเอกผู้นำรำสวย โอปป้ากฤษฎาบารมี
โอ้โห
จันลงไว้ด้วยศิลปวัฒนธรรม ลิเกไทย
น่ารัก
มาเนี่ย
กูน่ะ
โอ้ตรงไหนวะนะ <laughs> องค์หญิง ไม่ต้องห่วงดอกมาตัวนี้ซ่อนได้หลายคนครับ เดี๋ยวจะตกมาเดี๋ยวฉันจับให้เด้อ
เชื่อ
น่ารักจังเลย มาตัวจิ้มลิ้น
หมาใหญ่นะ
เล็บหน้าเล็บตาน่าดูเลยอ่ะ โอ้โหโอ้โห
<laughs> ถูกใจแม่เอาเดี๋ยวก็โดน
น้อยๆหน่อย
แม่กระทืบมันเลยฉันไม่เกี่ยว
เชื่อ ด้วยการที่องค์มัสวินไม่อยากจะแต่งงานจึงขอลาประพาสชนบท แต่ยี่หวาก็ขอออกติดตามไปด้วย ชมให้จบในท้องเรื่องครับ ตามรักคืนใจ เรื่องนี้ ผู้ประพันธ์โดย
เอาแล้ว
รุ่งฟ้าบารมี
องค์หญิงเตรียมเด้อ
ยี่หวากำลังจะขึ้นหลังอาชาของมัสวิน โอ้โห แต่พลาดตกหลังม้าครับท่านผู้ชม เมื่อจะลุกขึ้นแต่ก็ถูกม้า
โอ้ย
ถีบกระเด็นเลยครับ
มัน
หรือว่าจะลุกขึ้นแต่ลุกไม่ได้
โอ้ยมันหักหมดแล้ววันนี้
ม้าของมัสวินก็พยศ
ลุกหน่อย
โอ๊ยเจ็บมากเลย
องค์หญิงขึ้นมานี่ตี
อ๋อ เอาอีกทีองค์หญิง
คอยดู
ขึ้นดีๆเด้อรอบนี้เด้อ เดี๋ยวก็
ยี่หวาไม่ย่อท้อครับท่านผู้ชม
เอาแล้วฮะ
เอาพันน้ำ
ขอขึ้นอีกสักรอบ
หนึ่งสองสามไป
เอานี่
ตกหลังม้าอีกแล้วครับ
องค์หญิง องค์หญิง
ยี่หวากำลังจะลุกขึ้น ม้าก็ถีบ
โอ้
โอ้ย
องค์หญิงเดี๋ยวก็หม่อมดูให้ไม่ยากดอกเพราะว่าชัดเจนอยู่แล้ว เอาจะดูว่ามันหักไหม
องค์หญิงขึ้นมาดีๆติ เดี๋ยวก็ผมนับเอาใหม่นะ
เกือบหลับ
1 2 3วิ่ง
ครั้งสุดท้ายครับ โอ้โห ขึ้นได้แล้วครับท่านผู้ชม
เอาแล้วโอ้โหโอ้โห
เฮ้ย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 
โอ้ baby โอ้ baby โอ้ baby
โอ้นี่มันคนไม่ธรรมดามันจะเล่นมาด่า
นานๆทีจะได้กอด ทำไมอ่ะหมากอดได้คนเดียวเลยงอ
มาเดี๋ยวฉันขึ้นด้วย
เอาออกซะ
อะถอดแล้วเหรอ ว้าถอดไวจัง
ไปเป็นใจให้
ไอ้ขวัญ
พระองค์พระเจ้าค่ะพระองค์ไหวไหมองค์หญิงระวังเดี๋ยวองค์หญิงจะหงายหลังเดี๋ยวก็ผมขึ้นซ้อนให้พระเจ้าค่ะละลาดรั่ว
ไอ้เติ้ล ไอ้เติ้ล โอ้ย เฮ้ย ไอ้เติ้ล
แม่คุณเอ้ย แม่ โคราชเนี่ยระหว่างเขาใหญ่กับตูดมึงอะไรใหญ่กว่ากันวะ อยากจะรู้
เดี๋ยวฉันขึ้นด้วย
ฮะ แต่ป้อมา
ตะป้อขึ้น
ไอ้เติ้ล
ฮะ
ไอ้หาเนี่ยเด็กน้อยกูซ่อนทางกลางเถอะไป
แกซ้อนแกซ้อนแกซ้อน
อีป้อชนานแม่อยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแกชินกับกูแล้ว
พระองค์ไม่ใช่ค่ะ
ไอ้เติ้ลขึ้นมาแล้ว
ได้เดี๋ยวขึ้น
เอาเลย
เฮ้ย
โอ้โห ไอ้เติ้ลไอ้ชิบหายเอ้ย
ทำไม
ไปขึ้นมาไหมมันไม่ตรงหรอก
จะเหลือกลับบ้านเท่าเดิมไหมเนี่ย
ขึ้นมาอีกรอบนะ 1 2 3
โอ้ยไอ้เติ้ลเอ้ย
อะไร
แม่ตรงกล้องไม่เห็นมึงขึ้นมาใหม่เลย
อ้าว
พร้อมนะ
เอา
1 2 3
ว้า
เอาสิ
โอ้ยไอ้หาดูมาตัวผู้ตัวเมีย
อุ๊ย ทำไมอ่ะ
ทำอะไรทะลึ่งถอยไป
อย่ามายุ่ง
พระเจ้าค่ะขึ้นเลย
มา
ไปไปค่ะ
ในเมื่อเข้าที่เข้าทางครับท่านผู้ชม
เอาแล้ว
มัสวินก็พายี่หวา พวกขี่อาชาไปสปะพาดป่า
เฮ้ย เฮ้ย อู้ อู้ อู้
เอาโอ้โหเอาแล้ว
เฮ้ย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 
เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ ตำรวจตำรวจอีบ้านี่กินใบกระท่อม
เฮ้ย ไม่ได้กิน
เสร็จพี่อย่าเล่นอย่างนี้สิ
ขี่ม้าก็ตามพี่ไปดิไม่ขี่ได้ไง
อย่าปล่อยแบบนี้หมดฉันเฟงฟัง
ไป
จะถึงราชบุรีวันไหนเนี่ยเฮ้ย แวว โอ้โหแทง นี่
อี
โอ้ยทำไมลองดีแท้
เฮ้ย
เต็มเต็มครับท่านผู้ชม
อุยุอะยะเลยงานนี่
แต่ป้อ
จ๋า
ดูแผลดิ
ผมขอดูแผลเพราะผมเป็นหมอเก่า
เป็นไงมั่ง
ว้าย
เป็นอะไรครับหมอ
ขึ้นสนิมเพราะว่าแผลเป็นบาดทะยักเขียวปัด
โอ้
จินลิศเอาออกให้หน่อยสิ
เดี๋ยวออกให้
โอ้ โอ้ baby
เออ ดี
โอ้ baby
โอ้
โอ้
โอ้มันติดอะไรเนี่ยนะป้อ
เอ้ย
เอามือแกไปง้างออกดิ
เอา
เอลฟอยละไวละเฮล
เดี๋ยว
Sing a song
มันมาติดหัวน็อตตรงไหน
จินลิศเอายังเอายัง
เดี๋ยวออกให้ เฮ้ย
โอ้โอ้จินลิศจินลิศออกไปได้จินลิศออกไปได้โอ้
เอา
baby โอ้ baby
แหว โอ้ย กลิ่นนี้ที่เติ้ลเข้าใจ
ถึงกระถอดท่อนหอกเลยเหรอ นี่ใช่ไหมเป็นที่มาของไอ้หอกหัก
กูขอหอกอันนี้กลับบ้านนะเว้ย
โอ้
แม่งเหม็นดีจริงๆฮะ
ไม่มีเว้ย
อีป้า
ไม่มี
อ้าวพระองค์ท่าน
ฮะ
ยังไงต่อจะไปไม่ไปเนี่ย
นี่ไง
ทะลึ่งใหญ่ละ
ไปรอบนเลยเชิญเทินเลย
ไป
ไปแน่ไหมนะรอบนี้
อย่าไปสนใจเขา
องค์มัสวินได้ที
โอ้โห
ก็ควบขี่อาชา
อุ้ยนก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  โอ้
โอ้เวรกรรมอะไรของกูวะ
สิ่ง
เป็นวันของไอ้เติ้ลครับท่านผู้ชม
ทำไมกูรอดตลอดเลยอะ
แต่ป้อ
ไอ้เติ้ล
ฮะ
มึงไปนั่งนู่นเลยเดี๋ยวกูนั่งนี่แทน
เออโอเคโอเคโอเค
ไอ้ฮานี่
มา นั่งนี่ไง
อ่ะเอาให้เต็มที่เลยนาง
เป็นไง
อ่ะ กูว่าไม่เกี่ยวกับมาดอกกูว่าเกี่ยวกับอีนี่แหละ
ลุก พี่ขวัญ
มึงอย่า
ลุกพี่ขวัญลุกลุก
เดี๋ยวเอาคืนให้เอาคืนให้
เออลุก
โอ๊ย โอ้ย
พี่ขวัญลุก
เป็นไงเหนื่อยไหมผมให้ดม ยาดมตาโปกเอ้ยให้เป๊ก
ลุกลุกพี่ขวัญลุก
น่าเกลียด
ลุกลุก
ลุกไปไหน
ลุก
ลุกอะไร
ของกูอะลุก
แหว
เสด็จพี่พอได้แล้วผมฉันเหนื่อย
ให้โอกาสครั้งสุดท้าย ถ้าครั้งนี้ตกมาอีก พี่ไม่ให้จะไปแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอามันตกไปข้างล่างเบิ่งดู เอาแล้วฮะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โห ตายแล้ว
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นาลิเกเราลงไปข้างล่าง ใครอยากจะปู้ยี่ปู้ยำเชิญเลยครับ
เนี่ย พอกูบอกว่าจะมาเล่นด้วยบ่อยๆ แล้วก็ทิ้งขว้างกู
อันนี้คณะสุดที่รักใช่ไหมไป
ไม่ใช่
อีบ้า
คณะไหนทำไมลงไปเล่นอย่างนั้น